เราว่า Beyond สวีเดนแล้วนะคะทีมงานเรา Beyond กว่าค่ะเอานวัตกรรมออกปุ๊บเข็นอาหารเข้ามาจัดเรียบร้อยค่ะวันนี้นะคะใครที่อย่างที่บอกนะคะเวลาไปทานก๋วยเตี๋ยวนะคะมักจะมีปัญหาเพื่อนนั่งกินที่
อาหารมาเลยทันที
เนี่ยแหละ
ทานแล้วไม่มีความสุข
เจอตลอดเจอตลอด
ตอนนี้จัดให้เลยค่ะเรียกว่า
กินที่ไม่เท่าไหร่กินของเราด้วย
นั่นแหละ
ไม่จ่ายตังค์อีกด้วย
รู้สึกปัญหาเยอะมากเลยนะเวลาทานก๋วยเตี๋ยวนะคะวันนี้จัดให้ค่ะเรียกว่าหลุมใครหลุมมัน
หลุม
อยู่หลุมใครหลุมมันเลยดีไหม
ฮะ อย่างนั้นเลยเหรอ
เขาจัดให้แล้วนะคะวันนี้ไปทานก๋วยเตี๋ยวลงหลุมกันค่ะแจ๋วพากินค่ะ
จริงเหรอ
อย่ามายุ่งกับหลุม
อย่ามาลุ่งกับหลุมฉัน
ชดี
ก็เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือหลุมอย่างนี้ละกันอย่าตกอกตกใจไปมาที่นี่เลยนะคะสยามสแควร์แล้วเลี้ยวเข้าซอย 6คุณผู้ชมสังเกตป้ายร้านทางขวามือนะคะเขาจะเขียนว่าเตี๋ยวเรือหลุมร้านนี้ต้องบอกว่าไอเดียเขาดีจริงๆค่ะคุณเอลิสไกรบุญเลิศนะคะเป็นเจ้าของร้านเธอก็คิดไอเดียเพิ่มจุดขายด้วยการทำโต๊ะเป็นหลุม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 นะคะมีแบบทั้ง4หลุม6หลุมนะคะแล้วแต่ว่ามากันกี่คนนะคะเวลาทานเนี่ยคุณจะได้มีพื้นที่เป็นของตัวเองไม่เบียดเสียดกับใครเห็นไหมคะแต่ละจานก็จะลงตามหลุมต่างๆนะคะต้องบอกว่าใครที่จะคิดเลียนแบบหมดสิทธิ์นะคะเขาจดสิทธิบัตรทางปัญญาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้อาเซียนกำลังมาแรงทางร้านก็เลยแต่งแต้มสีสันบนโต๊ะให้เป็นสีธงชาติต่างๆที่อยู่ในกลุ่มอาเซียนนะคะเมนูก็มีหลายอย่างคุณผู้ชมดูนะคะมีก๋วยเตี๋ยวเรือนี่เป็นเมนูหลักนะคะมีเส้นให้เลือกทั้งเล็กใหญ่บะหมี่หรือว่าเส้นหมี่นะคะแล้วน้ำซุปก็ต้องอร่อยด้วยเข้มข้นไม่มีกลิ่นคาวใช้เนื้อหมูส่วนสะโพกเพราะว่าจะให้ความนุ่มนะคะมีไข่ต้มด้วยนะคะไข่ต้มยางมะตูมที่สั่งเป็นพิเศษได้ใครอยากทาน2อย่างเขาก็จะมีถ้วยแฝดสั่ง2ชามแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนี่เป็นการทานก๋วยเตี๋ยวที่ได้บรรยากาศหรือประสบการณ์ที่แตกต่างจากการทานก๋วยเตี๋ยวทั่วๆไปนะคะหลุมใครหลุมมันนะคะนอกจากนี้อันนี้ที่เห็นนี่ก็คือขนมจีนกุ้งแม่น้ำนะคะใช้เส้นขนมจีนสดราดมากับต้มยำน้ำข้นแต่ไม่เผ็ดมากสงบจิตสงบใจไว้นิดนึงนะคะก็ใส่กุ้งแม่น้ำตัวโตๆด้วยอันนี้ข้าวผัดปลาทูกากหมูจานนี้นะคะใช้ข้าวกับเนื้อปลาทูแล้วก็กากหมูที่เจียวเองทุกวันแน่นนะคะใส่มาในปริมาณที่เท่าๆกันอันนี้คือลวกจิ้มแจ่วเป็นอีกจานหนึ่งที่แบบขายไม่ได้คอก๋วยเตี๋ยวเรือส่วนใหญ่เวลาไปเขาก็จะสั่งลวกจิ้มนะคะทางร้านเนี่ยเขาบอกว่าลูกชิ้นเนี่ยนะคะใช้เนื้อกว่า 70% เพราะฉะนั้นจะได้รสชาติมากๆแล้วก็ไม่ต้องกลัวอ้วนเพราะแป้งน้อยนะคะที่สำคัญก็จะมีตับผักลวกอยู่ท้ายจานด้วยเพราะฉะนั้นคนรักสุขภาพเนี่ยทานได้เต็มที่เลยนะคะ แจ่วถ้วยเล็กๆเมื่อกี้นี้เนี่ยต้องบอกว่ารสชาติของเขาก็จะไม่เหมือนกับที่อื่นจะเน้นหวานปนเปรี้ยวนะคะไม่เผ็ดแสบค่ะเอาล่ะถ้าคุณผู้ชมอยากทานนะคะชวนเพื่อนไปเลยนะคะมีอยู่2สาขาหลักก็คือที่สยามสแควร์ซอย 6 แล้วก็เมืองทองธานีเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่
รอที่หลุม
10:30 นถึง 2 ทุ่มครึ่งนะคะสอบถามได้เพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 658 1819 นะคะ 026581819 เพื่อนดิฉันหายไปไหนหมดแล้วคะ
รออยู่ที่หลุม
อยู่นี่
ไปอยู่กัน
รออยู่ที่หลุม
หลุมใครหลุมมันเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่หลุมของตัวเอง
ไม่มีหลุม
แต่ว่า
นี่
เฝ้าหลุมไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวขอไปคุยกับเจ้าของร้านแป๊บหนึ่ง
อุ้ยเฝ้าหลุมไปก่อน
ว้าย มือออกจากหลุม
นี่เลยค่ะเจ้าของร้านอยู่ที่นี่แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสั่งเลยนะ สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่
ะสวัส
คุณ
ะ
ดีค่ะ
ผาสุกประหลัดรักษานะคะก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยอาหารไม่ใช่แค่อร่อยอย่างเดียวซะแล้ว
ใช่ค่ะ
ะเดี๋ยวมาเสิร์ฟ
นะคะจะต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกตื่นตาตื่นใจและมีความสุขกับการรับประทานด้วยนะคะถามก่อนเลยว่าทำไมถึงคิดไอเดียว่าโต๊ะต้องเจาะเป็นหลุม
ค่ะ ค่ะ
นั่นน่ะสิคะ
แล้วต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหลุม
ก็จริงๆแล้วก็อยากให้มีอะไรแปลกใหม่กว่าร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นจุดสนใจให้ลูกค้าจำได้นะคะ
ค่ะ
และอีกอย่างนึงก็ได้ประโยชน์เพราะว่าเวลาที่เราเอาชามก๋วยเตี๋ยวใส่ลงไปในหลุม
ค่ะ ค่ะ
มันจะไม่วิ่งหนีเราไปไหน
ไม่ตรงไหน
ค่ะ
ไม่ต้องไปกินที่คนอื่น
ค่ะ
ใช
เพื่อนก็จะอยากลองชิมก็เลื่อน
่ค่ะ
ไม่
มาไม่
พาลูก
ได้
ได้
ใช
ไปนี่ชอบเล่ยค่ะเพราะปกติเนี่ยลูกนี่แบบโอ้โหกลิ้งไปทั่วโต๊ะ
เลื่อนไปเลื่อนมา
ของ
ค่ะ
ค่ะ
ใครของคนนั้นเลยค่ะ
ดีค่ะ
เอ๊ะอย่างนี้เวลาเราก็เลยคิดให้เป็นโต๊ะต้องเจาะรู
ใช่ค่ะเพื่อเอาชามก๋วยเตี๋ยวใส่เข้าไป
แล้วตัวชามนี้มันต้องไปปรับอะไรไหมคะให้เข้ากับหลุม
จริงๆเราปรับหลุมเข้ากับชามค่ะ
ปรับโต๊ะให้เข้ากับชาม
ปรับหลุมให้เข้ากับชามนะลองดูไหมคะว่าอันนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือว่า
มัน
เอาจานที่
จะบอกว่านอกจากโดนัทแล้วก็เจอโต๊ะนี่แหละที่มีรู
เอาจานที่มี
มีรูแล้วก็อะไรดีคะ
นี่
เนอะ
ดูนั่งดูชามไปก่อนนะ
อภิชาที่เอาที่พี่เขา
เอา
ค่ะ
กำลังทำนี่แหละ
ทีนี้
อ่
อ๋อเขาเอาอันนี้เขา
มา
า
จะเอา
ดูอาหารที่เราเสิร์ฟนะคะเริ่ม
ค่ะ
ค่ะ
แรกเลยเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือของเราพิเศษยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ย ตัวของน้ำซุปเนี่ยนะคะเราก็จะปรุงสดใหม่ทุกวันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เคี่ยวกระดูกเนี่ย
ค่ะ
ประมาณ 4-5 ชั่วโมง
หอมมาก
ค่ะ
นะคะ
เลย
หอมมาก
ค่ะ แล้วก็เลือด เราจะกรองก่อนนะคะไม่ได้ใช้เลือดสดๆ
ค่ะ
แล้วก็ทำความสะอาดด้วยการใช้ตะไคร้ค่ะ
ค่ะ
มันจะได้ไม่มีกลิ่นคาว
อ๋อ
แล้วก็ไม่ปวดท้องนะคะไม่ท้อง
ค่ะ
แน่นอน
เสีย
สำหรับใคร
สะอาด
ค่ะสะอาด
ที่ชอบทานแบบก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะใส่เลือดที่นี่มั่นใจได้เลยเรื่องความสะอาด
ค่ะ อาจใช่ค่ะเพราะบางคนเกรงว่าเอ๊ะกลัวจะท้องเสีย
นะคะ
เพราะมันเป็นเลือดสดๆ ที่นี่รับรองไม่ท้องเสียค่ะ
ค่ะ ค่ะเส้นอะไรคะเพื่อนๆใครทานเส้นอะไร
ค่ะ เอาตับใหญ่ไม่ชูไม่เส้นไม่งอกไม่ผักไม่
ไม่ต้องกิน
เยอะ
เยอะมากอ่ะไม่ต้องกินง่าย
อ๋อเหรอ
จะได้ไม่ชูไม่ผักไม่งอกไม่หมูไม่ใส่น้ำไม่เลือด
ไม่ต้องอะไรนะ
ไม่กินค่ะ เอาเส้นอย่างละหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวลองสั่งดู
ค่ะ
ทีนี้ อันที่เด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าปกติก๋วยเตี๋ยวเขาทานทีละชามประเภทแบบเลือกไม่ได้เส้นใหญ่ก็อยาก
ค่ะ
อยากกิน
ต้มยำก็อยากไปหมดเลยเราเลย
หลายอย่าง
เรามีพิเศษค่ะสองเกลอค่ะสองใช
มีการแก้ปัญหาอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ใช่ไหมคะ เอามาเป็น่แบบนี้อันนี้วางหลุมได้เหมือนกันหรือเปล่าคะ
อันนี้แหละ อันนี้ต้องขออนุญาตยังไม่ได้ทำหลุมพิเศษมาสำหรับสอง
ค่ะ
ค่ะ
เกลอค่ะค่ะ
ค่ะ อันนี้สำหรับใครที่อยากทานน้ำตก
ค่ะ
ด้วยแล้วก็อยากทานก๋วยเตี๋ยวธรรมดา
ค่ะ
ใช
ด้วย
ใช
ก็
่
่ค่ะ
คือว่าเหมือนพิซซ่าเป็นฮาฟได้ก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ สองหน้
ฮาฟ
เราก็ฮาฟได้เหมือนกัน
าใช
ส่งมาให้สามเกลอดูสิ
่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้
แล้วเอาช้อน
สาม
คือ
ด้วย
เกลอเหรอ
ถ้าเป็นอย่างหลุมเนี่ยคือหลุมใครหลุมมันใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็นสองเกลอแบบนี้คืออันนี้สมัครสมานสามัคคี
นั่งรออยู่เนี่ยสองเกลอ
แฟนกันไง
ดูใกล้ๆกันนะ
คน ทานกันคนละอย่างก็ได้นะคะ
ชิมไหมคะ
ค่ะ
น่ารักสไตล์
ไม่เดี๋ยวนะคะสามคนนี้ไม่ได้ทานข้าวอะไรมาเลย
ไม่ค่ะนั่งรอ
ไม่หรอกอยากจะ
คือรอแต่เพื่อนก็ไม่ส่ง
นี่ รออยู่
เสิร์ฟเลย
ไปให้
ที่หลุมตัวเองมานานแล้ว
ไหมคะ
รอเดี๋ยวนะเดี๋ยวลูกหลานเอาไปให้รอเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะเสิร์ฟเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวมีเด็กเสิร์ฟมานะคะ
เดี๋ยวหนูไปเสิร์ฟให้ค่ะ
ค่ะ ทีนี้นอกจากอันนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้เห็นแล้วแบบน่าทานมากก็คือต้มยำกุ้งแม่น้ำ
ใช่ค่ะ
นี่แหละเมนูนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะคะมายังไงคะมายังไง
ใส่น้ำได้เลย
อันนี้เป็นสูตรพิเศษก็มีเฉพาะที่ร้านเหมือนกันนะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเป็นผสมระหว่างเหนือกับใต้อะค่ะจะ
อ๋อ
ใต้ก็ไม่ใช่จะเหนือก็ไม่ใช่เป็นไก่เป็นน้ำเป็นขมิ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อคล้ายๆกับแกง
ค่ะ
น้ำยาขนมจีนของทางใต้ที่ใส่ขมิ้น
เป็นขนมจี
คล้ายๆใช่เป็น
เป็นขนมจีน
นพี่เต็น
ขนมจีนค่ะ
แปลกเนาะแล้วก็ใส่กุ้ง
ค่ะ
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 ใส่ไข่
มีทั้งค่ะมีทั้งกุ้งและไก่นะคะ
ค่ะแล้วก็มีหอมซอยด้วย
ในเรือ มีหอมซอยค่ะใช่
โอ้เดา
ดู
ค่ะ
รสชาติไม่ถูกเลย
มันเหมือนมันเหมือนข้าวซอยก็ไม่เชิงหรืออะไรอย่าง
มันจะผสมค่ะ จะเหนือก็ไม่ใช่ใต้ก็ไม่ใช่ค่ะ
ลองอันนี้
ค่ะเดี๋ยว
ผสมกัน
ไหมคะ
ขออนุญาตชิมชิมให้
ให้เขาให้
เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ
แขกชิม
เนี่ยค่ะบิดคอจนเมื่อยแล้วค่ะ
ลักษณะไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน
ใช่อะค่ะ
อ่านข่าวยังไม่ทันจบเดินออกมาประจำหลุมกันเลยอ่ะ
รออยู่ในหลุมนานมากค่ะ
โทษนะคะ ลูกหลานเอามาเสิร์ฟ
นะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีอันนี้ด้วยลวกจิ้ม
ตายแล้วหน้าตาดีอ่ะ
ลวกจิ้มค่ะ
ของเรานี่ทีเด็ดนี่คือต้องทานเลยคือลูกชิ้น
ดูสิค่ะในนี้ก็
ค่ะ
มันเป็นกุ้งอ่ะเหมือนกุ้งเขาอะไรเหลืองๆ
จะมีลูกชิ้นมีตับแล้วก็มีหมูอะ
ค่ะ
ค่ะ
ขมิ้นป่ะ
นี่แล้วเขาบอกว่าน้ำจิ้มของที่นี่ก็จะไม่เหมือนที่อื่นด้วยนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาจะปรับรสชาติเรียกว่าให้เข้า
โอ้ยแต่เส้นขนมจีนเนี่ยดูดี
ค่ะ
แบบบางคนทานเผ็ดได้ไม่มากนะ
เส้นหมี่จีน
ค่ะ
คะน้ำจิ้มก็จะรสชาติเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ ก็จะกลมกล่อมค่ะเปรี้ยวเค็มหวานค่ะกลมกล่อมค่ะไม่เผ็ด
ค่ะ ค่ะ
สามรส
ค่ะสามรสนะคะ
มากค่ะสามรสใช่ค่ะ
นะคะ
เอา
เส้นมัน
ลวกจิ้มไปเสิร์ฟหน่อยนะจ๊ะ
โทษนะคะลูกจิ้มมาแล้วค่ะพี่ขา
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ใครสั่งปะคะ
อุ้ย เด็กเสิร์ฟดูดีนะ
เอาขอโทษค่ะผิดโต๊ะ
โต๊ะนี้ค่ะโต๊ะนี้ค่ะ
นึกว่าไม่ได้
เสร็จแล้วจ้า
แม่
น้องขอช้อน
เส้น
วิน่า
ด้วย
หมี่เส้นหมี่
กิน
อะไรนะคะ
น้องช้อนส้อม
ขอช้อนขอช้อน อันนี้เส้นหมี่ฝนทานเส้นอะไรคะ
ได้ค่ะพี่อันนี้เส้นหมี่ ให้น้องฝน
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ลงหลุมกันเรียบร้อยเลยโหดู
โอ้ย
มันก็ดีนะคือเหมือนแบบว่า
มันลงหลุมพอดีเลยคุณ
เวลาทานนี่คือแบบว่าชามมันไม่เลื่อนไปเลื่อนมานะมันไม่เลื่อนไปเลื่อนมา
ใช่ค่ะ
อันนี้ค่ะตะเกียบค่ะคุณพี่
แล้วสังเกตว่าในน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกของที่นี่เนี่ยจะมีไข่ต้ม
ตะเกียบอยู่ไหน
อร่อยมาก
ยางมะตูมอยู่ด้วย
เดี๋ยวนะ
ลองชิมน้ำ
ทำไมฉันต้องเล่นเป็นเด็กเสิร์ฟอะ
ก็เหมาะแล้วเหมาะแล้ว
ทำไมฉันไม่ได้
เร็วลง
เหมาะชุดช็อตได้
นี่ไงเหลืออีกหลุมนึง
หรอเหมาะ
ชุดได้ท่าได้
ไม่ได้หลอกนะ
นี่แหละชุดนี้แหละใช่เลย
ผลนี่ถนัดมากเลยเรื่องชิมพอรู้ว่าจะมารายการแจ๋วนี่ไม่ทาน
อุ้ย
ค่ะ
ข้าวมาเลย
ไม่ทันค่ะอุ้ยตายตายตายหนักกว่าอีกนางเอก
ลองมาในรายการ
ค่ะ
นี่
แล้วอย่างตอนนี้เห็นบอกว่าเปิดอยู่2 สาขา
ไอเนี้ยขนมจีนอะไรเนี่ยใต้เนี่ย
สอง
อร่อย
ใช่ไหมคะอยู่ที่ไหน
สาขา
มากอ่ะ
นี่น้ำ
บ้างคะ
ค่ะที่
อร่อยมากอ่ะ
ดูข้นเนาะ
สยามสแควร์ซอย 6นะคะแล้วก็ที่
ค่ะ
ดูข้น
เมืองทองธานีค่ะที่ Impact
ค่ะ
ไม่ต้องปรุง
ค่ะ
แล้วก็ขออนุญาต
เลยอ่ะ
ค่ะ
มีสาขาใหม่นะคะเพิ่งเปิดเมื่อเร็วๆนี้ที่วิภาวดี 64ค่ะ
ลองชิม
ค่ะ
วิภาวดี
ใช
วิภาวดี
64 มี
่ค่ะเพิ่งเปิด
64
หลุมเหมือนกัน
ใหม่มีหลุมเหมือนกันค่ะเป็นเอกลักษณ์ของร้าน
ค่ะมากที่สุดในแต่ละโต๊ะนี่คือกี่หลุมคะ
น้ำจิ้มอร่อย
6ค่ะ
6 ถ้ามา7นี่คนที่7ก็แยกโต๊ะละกัน
6หลุม ก็หลุมใครหลุมมัน
หลุมใครหลุมมันอย่าไปยุ่งกับเพื่อนนะคะแต่ว่ามันก็ทำให้ได้แบบบรรยากาศดูที่ฉันไม่เคยเห็น3คนนี้กินแล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยขนาดนี้เลยดูสิกินแบบว่า
ใช่ไหม ค่ะ
รู้อยู่
หลุมใครหลุมมันจริง
รู้อยู่กิน
มีพื้นที่ส่วนตัว
ๆค่ะ นี่
เดี๋ยวนะคะขอโทษนะคะ เรียกเก็บตังค์ใช่ไหมคะ
ยัง
85,000
กินไม่อิ่มยังกินไม่อิ่ม
ค่ะ
อ๋อยังเหรอคะ
ยัง
85,000 นี่ซื้อร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ
ให้คุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าสนใจจะไปอยากจะไปชิมนะคะอยากจะรบกวนแจ้งเบอร์ให้คุณผู้ชมทราบหน่อย
ค่ะ อ๋อที่สาขาวิภาวดีสาขาใหม่นะคะเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ
029733212 นะคะอันนี้เพิ่งเปิดเมื่อเร็วๆนี้เองนะคะ
ค่ะ อันนี้คือสาขาวิภาวดี
แต่รสชาติเหมือนกันเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะส่วนสาขาอื่นๆนะคุณผู้ชมสนใจแล้วตามหาร้านอยากจะไปทานนะคะให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ก็คือ 0265181 026581819 นะคะ 026581819 รู้สึกว่าฉันไม่เคยเห็นเขาทาน
181 ค่ะ
ฉันโกรธมาก
เรียบร้อยอย่างนี้จริงๆนะเนี่ย
ฉันไม่เล่นแล้วฉันไม่
<laughs> เรียบร้อยจริง
นี่
เล่นเป็นเด็กเสิร์ฟแล้ว
พี่จะบอกอะไรนะที่เป็นขนมจีนอ่ะที่
ฉันเลิกเล่น
ฉันได้แล้ว
ผสมเหนือใต้อ่ะอร่อยมากอ่ะ
รสชาติเป็นไงบ้าง
แซ่บอ่ะแบบ
ค่ะแล้วก๋วยเตี๋ยวเป็นไงบ้างคะก๋วยเตี๋ยว
ฉันไม่เล่นแล้ว
ใช้ได้เธอกิน
อร่อย
ใครบอกพี่ไม่ได้
จริง
จานนี้ของพี่ปอเนี่ยอันนี้คือ
อร่อย ชอบอ่ะ
ชื่อเมนูว่าอะไรนะคะอันนี้
อะไรนะคะที่เป็นขนมจีนนะคะ
ขนมจีนต้มยำกุ้งแม่น้ำค่ะ
เนี่ย
ขนมจีนต้มยำกุ้งแม่น้ำ
อร่อยมากแซ่บ
ก็ขายอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยคุณผู้ชมไปชิมกันได้เลยนะคะนอกจากอาหารอร่อยแล้ว
ขนมจีน
เขาเรียบร้อยกันมากเลย
แต่ไม่เรียกพี่เขามานั่งกินด้วยกันล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อีกชามไหมคะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวอีก2 ชาม
ขอบคุณนะคะอุตส่าห์
อีกสองชาม
นะคะ
โต๊ะมาให้
นะคะ
เอาล่ะระหว่างน้ำนี้นะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมาช่วงหน้าสมาพรจะพาไปรวย
เลยเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้านะคะตอนนี้เติมพลังเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะเล่าเรื่องราวดีๆของคนที่มีไอเดียดีๆแล้วก็แนวคิดดีๆเป็นน้ำพริกนะคะสูตรต้นตำรับจากสุพรรณบุรีแต่ว่าวันนี้โอ้โหแพ็กเกจสุดยอดช่วงหน้ากลับมาติดตามแจ๋วพารวยค่ะ
เล่าไปเถอะ
ช่วงนี้ล่ะ
ช่วงนี้กิน
ช่วงนี้กิน
ทานก่อน
มาทำชีวิตของคุณให้เจ้าไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิต แจ๋วพากิน แจ๋วพาเที่ยว แจ๋วพารวย เจ้า นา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 